รักกันทำไง รักกันทำไงเดี๋ยวบอกเลย กินนี่นี่กินนะนี่รักกันทำไงนี่นี่ รักกันทำไง รักกันทำไงเดี๋ยวบอกเลย ไอ้แววตาน่าสงสาร น่าสงสารจังเลยป้อนผมหน่อยเถอะ ป้อนผมหน่อยเถอะ มับมับมับเรียบร้อยเม็ดแรก
เรียบร้อยเม็ดแรก
เม็ดแรกเรียบร้อย
บับเขาให้
เม็ดแรกเรียบร้อย กี่เม็ดอะ
2 เม็ดแต่ว่า3 เม็ดแต่ว่าหั่นครึ่ง
มับเรียบร้อย ต้องยั่วต้องยั่วให้เขาอยากให้สุดๆไม่มีหรอกลูก มับทั้งชิ้นเรียบร้อย
บับกินยาไปแล้วเหลือแต่หมูออกมา
เรียบร้อยเม็ดที่สอง เม็ดที่สอง
ทำมันมอง
ค่อยๆสอนนะคะ
มันแอบดูด้วยว่าจะดำหรือเปล่า
เรียบร้อย เม็ดที่สอง ขอมือหน่อยเอา มือ เอาขอมือหน่อย
มีแอบดูด้วยมีแอบดูด้วยว่า
ขอมือหน่อยเอา
กินยาป่ะ
พอใจหรือยังขอมือหน่อย มับคำที่สาม
ปรับเขาให้เรียบร้อยหมดแล้วยาเหลือแต่หมู
เอาละครับยาสามเม็ด
เอายาหลุดอีกแล้ว
เอาหน่อยมันขายยากินแต่หมู อีกคำหนึ่งลูก
เรียบร้อย ยาหมด
ยาหมดทีนี้มาแดกหมูละ
เรียบร้อยได้ละหมูคนเดียวละ
มากินหมูอย่างเดียว นี่มากินหมูอย่างเดียว อันนี้ กินหมูอย่างเดียวนะลูกตอนนี้หนูกินยาหมดแล้วนะ หนูเข้ามา
บับเขาให้ ยาหมดยาเม็ดเอ้ยพี่แจ๊คถ่ายรูปตรงงานก่อนกินยาหมดแล้ว
ยาหมดแล้วนะแล้วหนูก็มากินหมูนะ
นายน่าจะมาดูไลฟ์สดพี่ต้นอยู่
นี่นะ อร่อยสุดยอดเลยอ่ะ อร่อยสุดยอดเลยว่ะ โอ้โหไม่มีอะไรอร่อยเท่าหมูย่างอีกแล้ว ดูปากดูปากเดี๋ยวเลียปากโชว์ เดี๋ยวเลียปากโชว์ ไม่ต้องมามองไม่สงสารคุณหรอกโถ่เอ้ย โอ้โอ้โอ้นิ่ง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  เดี๋ยวคุณบินดูไลฟ์กูอยู่ที่กูงานเข้าเลยนะ ฮะคุณชาย อ่ะนี่ กัดไม่มีหรอก ไม่เอากัดทีละหน่อย กินทีละคำ มีเอ้ย อ่ะอีกคำหนึ่ง อือหือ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  อือหือป้าบเข้าไป เอากินข้าวเหนียวด้วยไหมลูก
มันกินหมูหมดแล้วข้าวเหนียวให้ใครกินฮะ
เหลือข้าวเหนียว เหลือข้าวเหนียวให้เหลือข้าวเหนียวให้คนแล้วทีเนี้ย
รอหมูหมดแล้วข้าวเหนียวใครกินนะเนี่ย
กินข้าวเหนียวด้วยไหม
ดูข้าวเหนียวเนี่ยต้องห่อนี่เนี่ย
ดู ตายแล้ว ตายแล้วกินข้าวเหนียวได้ไหม
ล่อหมูหมดไปแล้วดูดิ เนี่ยดูดิมันของมันช้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกินไม่ได้ต้องทิ้งเนี่ยเห็นป่ะ
ไปกินน้ำไปเร็ว
มากินน้ำก่อนไป
ไปกินน้ำ
เห็นไหม ของ เมื่อเช้าหนูก็กินไม่ได้ต้องกินของเย็นของสดสะอาด
ของข้ามวันก็ไม่ได้
ไม่ได้ห้ามกิน
ของเช้ามากินเย็นไม่เอาไม่กิน
ไม่ได้บูด
รู้ดี นะ เชื่อฟังหมอ แต่หมอหมาให้หมากินยาหมาก็ไม่ค่อยอยากกิน อะไรนะ กำลังหาเงินส่งกุหลาบขอบคุณครับ น้ำต้องเป็นน้ำยันฮีน้ำแร่น้ำดื่มตาสิงไปวิ่งนะไปเร็วกินยาแล้วไปวิ่งได้ให้กลับมานอน เดี๋ยวกลับมานอนตอนหัวค่ำ แล้ว คุณพ่อท็อปกลับมานะคุณก็ตื่นตอนดึก นะตื่นตีหนึ่งตีสองไปกวนคุณพ่อคุณเพราะหัวค่ำคุณหลับ ไปเร็ว ไป มางี้มาเร็ว มา ไปเร็วไป มางี้มางี้มางี้บ้านนี้ลูกบ้านนี้
ยังไงไปเดินเที่ยวก่อน
เร็วเร็ว ยกขาให้มันถึงนี่ยกขาให้มันพ้นเร็วเร็ว ไป
ยกขาใหม่แล้วไปเดินให้ตัวแห้งก่อนไป ไปเดินให้ตัวแห้งก่อนไป
มางี้
ไปเดินให้ตัวแห้งก่อนไป
ไปเร็ว มา
ไปดู
ไปเร็ว
นู่นเลยนี่ทางนี้นี่
มางี้
ทางนี้มาทางนี้มาทางนี้นู่นวิ่งไปนู่นเลย
มางี้ มางี้นู่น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 จะถามเด็กเร็ว
หนามหญ้าไปหนามหญ้าไปลูกไป
เร็วเร็ว ลงมาแล้วเร็ว ไปเร็วดี เร็ว
ไปเร็วมา
เร็ว
เร็วเร็วมา
มันหลวมไหม ตัวเขาไม่เปียก เปียกที่หางเขาหน่อยนึง ตัวเขาแห้งแล้วเขาปล่อยแล้วไปเร็วไป ไม่ไปเว้ยมันต้องให้พี่หนึ่งพามไปดิ
เขามีการอยู่พอให้กินครับ
มันร้อนมัน
ไปให้เข้าห้องไป ไปเข้าห้องไป
ต้องให้อาหารป๋อง อาหารป๋องก็มา อาหารหมาก็มี นะ จะบอกว่าอาหารหมาก็มีอาหารป๋องก็มานะแต่ไอที่บอกมาเนี่ยเขาไม่ยังไม่ยอมกิน ติดแอร์ นะคือผมจะบอกว่าอยู่อย่างหรู นะอยู่อย่างหรู นะ น้องยังไม่อิ่ม น้องยังไม่อิ่ม
ไปนอนพักนี่ไป
มันยังไม่อิ่มพี่
ฮะ
มันกินไอ้นี่ไหมไส้กรอกไหม
ไม่กินไอ้ที่กล่องไอ้นี่ เฮ้ยโอ้ยอิ่มแล้วข้าวกล่องนึง
ปลา อิ่มไหม
โอ้ย อิ่ม
อิ่มไหม
อยู่อะไรวะโอ้โหข้าวขาหมูไปกล่องแล้ว
เขาร้อนใช่
รอข้าวขาหมูไปกล่อง
ข้าวขาหมูกล่องหนึ่ง
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อิ่มแล้วถามไม่อิ่มยังอิ่มแล้ว มันไม่มีอะไรจะให้มันกินแล้วหมดแล้ว ขาหมูกล่องหนึ่งหมูสามไม้ มันร้อนเดี๋ยวพอ เขากินยาไปสักพักเขาก็จะง่วง เขาง่วงเราก็ ให้อาหารเม็ดอาหารเม็ดก็ไม่รออาหารเม็ดก็ไม่กิน อาหารเม็ดก็ไม่กิน เอายังไงเอายังไงครับ หาที่เย็นละหาที่เย็นเย็นแล้วหาที่เย็นเย็นแล้วเวฟเวฟเอายังไงครับ เปิดแอร์ในห้องให้หน่อยโถนู่นนู่นนู่นเปิดตั้งแอร์ตั้ง17องศานู่นนี่พัดลมแอร์นะพัดลมแอร์เนี่ยทิศทางของพัดลมนะนี่พัดลมนี่เวฟฟิวตกอยู่ที่หน้าห้องนี่พัดลมตกอยู่ที่หน้าห้องเลยไม่มีปรับนี่นี่ดูช่องแอร์ดูช่องแอร์17องศาวิว วุบนู่นนู่นตรงนู้นพอไหมพอไหมไม่พอ17องศาไม่พอเดี๋ยวเปิดพัดลมแล้ว พัดลมเบอร์3พัดลมก้มเลยก้มก้มเย็นไหมเย็นไหมเย็นไหมเอาพอใจไหมนี่พัดลมอยู่ตรงนี้เลย พัดลมอยู่ตรงนี้นี่เย็นเย็นหำอ่ะ เย็นเย็นไข่อ่ะพอใจยัง เย็นเย็นไข่ เย็นเย็นไข่ว่ะ พอใจยัง พอใจยังท่านครับ ท่านชายครับ ท่านพอใจยังครับ เออ
ไม่มีอะไรเย็นๆแบบนี้แล้ว
อ๋อพัดลมไม่ถึงโอ้พัดลมลมไม่ถึงอ้าวเลื่อนเลื่อนเลื่อนลมไม่ถึงดึงฮึบมางี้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 พัดลมไม่ถึงลูกพัดลมไม่ถึงเดี๋ยว ตีตรงนี้ตรงนี้นี่ลมเย็นนอน นอนลูกนอน ต้องเปิดเพลงกล่อมด้วยไหม มาเดี๋ยวคุณเปิดเพลงกล่อมอีกมาจะได้หลับแล้วกลางคืนก็กวนพ่อมึงนะ
นอนดินอนก่อน อิ่มแล้วนอนนะลูก
<coughs> ใครโทร อ๋อ เดี๋ยวค่อยโทรกลับช่างมัน เน่เน่เน่
ไปไหน
มางี้เร็วแอร์เย็นแล้ว นั่นนั่นติดคอนั่น
ยา
<coughs> ไปไหน ก็เวลาจะพาไป ก็ไม่ไป เวลาที่ผมง้อคุณ คุณก็ไม่สนใจ ฮะน่ะเห็นไหม พอผมมาหาคุณ คุณก็ เมินผม
ไปไหนอะ
ฮะ
นอนนี่นอนนี่นอน นอนนั่นแหละ
ผมเนี่ยอุตส่าห์ไปปรับแอร์ ปรับพัดลมให้คุณ แล้วคุณก็หนีผม
เอาอะไร
ไปฟ้องฟ้องเลยฟ้องเลย
หมดแล้ว
ไปเลย
มันหมดแล้ว
ไปเลย ไปขอกินอีกเลย
กินอะไรกินข้าวขาหมูไปกล่องแล้ว
ซื้อหมูย่างให้จะเพิ่มได้ไหมไอ้แจ็คไปไหน
ไปตลาดอะไปใครไปตลาดอะ
พี่โทรหาแจ็คไง
ไม่มีเบอร์ไม่มีอะไร
แล้วแจ็คมันใช้อะไรไหนวะ
ใครไปตลาดอะฝากเขาซื้อมาเลยไปตลาดนี่
ที่กับผมมากอกแล้ว
หมูย่างร้านนั้นร้านหมูย่างร้านนั้น มีร้านหมูย่างอยู่ร้านนึง
เห็นนี่ได้หิวเขา ได้จ่ายตังค์จะได้ที่นี่ก่อน
ไปไหนครับ แป๊บหนึ่ง
แม่ก็หุงเขานะเขาเจ้ามาให้แม่ยาย เขาเจ้าไม่รู้หุงเขาเจ้ามาเด้อ อร่อย ไม่มีแล้ว ยังถูกไหม โล่ง เขาอีเกี่ยงเหรอ
ธรรมดาตรงตรงก็ประพง
นี่ไง
ไอ้แจ็คไปซื้อหมูให้พี่หน่อย
เดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวไปเอง
ลุงหนึ่งผ้าสีแดงผ้าสีแดงเราเหม็นยัง
ยัง
ยังใช่ไหม
ผมเอาไปซักปั๊บปะฝึกไว้แล้วเมื่อกี้
พี่หนึ่งไปนานเลยเนี่ย
นะก็ไปซื้อก็กลับเลย
เดี๋ยวเอาไงเพราะว่าผมไปคนละทางผมจะออกไปข้างนอก
อ๋อมาเดี๋ยวพี่หนึ่งไปซื้อ
เดี๋ยวผมเอาผ้าสีเหลืองมาซักเอาเหม็นขายเลย
ฮะ ไม้เท่าไหร่
ไม้10 บาทตังผมซื้อคนเดียวอะไร
มีอะไรบ้าง
มีอยู่
เอากี่ไม้
สองไม้สามไม้นะ
เอาสามไม้เนาะเอาข้าวเหนียวด้วยไหม เอาน้ำจิ้มด้วยป่ะบอกแม่ค้าราดน้ำจิ้มได้ไหม เอาไหม
แล้วก็ยืมตั้งนานเดี๋ยวซื้อหมูให้ไอ้เกียรตินะกัน
เอาน้ำจิ้มได้ไหม น้ำจิ้มมาเป็นแบบน้ำจิ้มแจ่วแบบนั้นไหม ฮะ พี่หนึ่งซื้อมา แต่มันกินไปเยอะแล้วนะ
กินไปเยอะแล้ว
ซื้อมาสามไม้ก็พอพี่
แล้วคนผมซื้อรถไปซื้อหมูปิ้งมา
เอาน้ำจิ้มได้ไหม ฮะ ข้าวเหนียวน้ำจิ้ม
2 02อ่ะชั้นสอง
กาแฟด้วยเอากาแฟเย็นแก้วหนึ่งเหรอปาท่องโก๋ด้วยไหมล่ะ ฮะ กาแฟเนี่ยใส่น้ำตาลนิดนึง เอากาแฟขมไม่ใส่คอฟฟี่เมทเหรอ ต้มตำด้วย มีทั้งบอกทั้งกาแฟทั้งส้มตำ
ทุกคน ยืมรถไปซื้อหมูปิ้งไปเลย
ไหน เอากี้แจ้งไปแล้วนะ
นั่น สายพัดลมหน่อยเดี๋ยวน้องไม่สบาย
ผมไปแป๊บเดียว
น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยคอหมูย่างด้วย โอ้ยคุณชาย เดี๋ยวนะไลน์นี้มันไปเห็นยี่ห้อแอร์แน่เลยมันเลยบล็อกผมอีกแล้ว นะมันหาว่าผมขายแอร์เดี๋ยวก่อนนะผมขออนุญาตเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะเพราะว่ามันขึ้นข้อจำกัดไลฟ์มันน่าจะไปเห็นยี่ห้อแอร์กับยี่ห้อพัดลมนะครับแป๊บหนึ่งนะ คือ